กับท่านผู้ชมครับที่กำลังชม TikTok อยู่ขณะนี้ วันวันหนึ่งมีผู้คนที่เข้ามาเกี่ยวกับโรคมะเร็งนั้นเป็นพื้นฐานอยู่แล้ววันหนึ่งก็ สี่สิบถึงร้อย แต่วันนี้เป็นกรณีศึกษาครับที่เรามาพบกับคุณพี่ทั้งสองนะครับเป็นมะเร็ง ใน กระดูกอย่างเงี้ยนะครับก็สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่ผู้หญิงชื่อ
อ้อยค่ะ
พี่อ้อยพี่
คงครับ
พงษ์นะครับเป็นแฟนกันเนาะ ครับพี่อ้อยครับพี่อ้อยนี่ไปตรวจพบยังไงว่าเป็นมะเร็งในกระดูกอะ
คือที่แรกไปรักษาที่สถาบันก่อนค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับเขาบอกว่าอะไรนะเป็น อ่าอะไรนะกระดูกกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
แล้วก็ ไปนอนโรงพยาบาลเสร็จได้นอนโรงพยาบาลเสร็จเขานัดเข้าอะไรนะ เอ็ม อาร์ ไอ เข้า เอ็ม อาร์ ไอ ปุ๊บเขาบอกว่าผ่าตัดเอาเนื้อที่ข้างหลังเหมือนเจาะตอกตอกอะตอกปุ๊บ
เฮ้ย
แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนที่แล้วคือเดือนกุมภา
แจ้งมาเลยอืม
บอกว่าพบเชื้อมะเร็ง
กระดูก
พบเชื้อมะเร็งก่อนแล้วก็ส่งไปสถาบันมะเร็งสถาบันมะเร็งว่ามะเร็งที่เป็นตอนนี้เขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่รักษา
อ๋อ
แล้วก็ให้เรานั่งเลือกก็ที่แรกจะเข้ารามาบอกรามาเข้ายากก็เลยส่งขอไปจุฬาเพราะเพื่อนอีกคนเป็นน้ำเหลือง อยู่ข้างนี้แล้วก็ไปกดว่า วันที่เจ็ดไปเจาะเลือดหกหลอดแล้วก็เจาะไขสันหลังเลยเจาะไขสันหลังปุ๊บ วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมีนาเนี่ยให้ไปฟังผลเพราะว่าเป็นแน่นอนเลยว่าคือเป็นมะเร็งที่กระดูกอ่ะ
โอ
เป็นมะเร็งที่กระดูกเพราะที่ที่ที่ผ่าตัดไปอ่ะเอาที่เจาะไปอ่ะมะเร็งมันกัดกินกระดูกเพราะว่า
้ โอ้โห นะครับในญาติพี่น้องในกรรมพันธุ์ของเรามีใครเป็น
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะพี่อ้อยนี่เป็นคนจังหวัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
แต่มาโตกรุงเทพ
มาโตกรุงเทพและปัจจุบันมีครอบครัวอยู่ที่
อยู่
สมุทร
พักอยู่กรุงเทพแต่มันเชื่อมต่อสมุทรสาคร
อ๋อกรุงเทพสมุทรสาครพี่ท่านโทษนะพี่คุณพี่ทำงานประจำทำอะไรหรือเปล่า
ทำเกี่ยวกับสาวกทมกวาดถนน
อ๋อสาวกทมแล้ว มันส่งผลกระทบอะไรหลังจากพอไปทราบเนี่ยเราได้ทำงานได้อะไรปกติ
ก็ก็ทำงานอยู่แต่ว่าทำงานอยู่เวลามันเดินเหินจากที่แรกเริ่มก่อนมันปวดแล้วมันชาลงลงขาลงอะไรแต่ทุกวันเนี้ยมือข้างเนี้ยเวลาจะยืดทีก็ทรมานมาก
โอ้ ทรมาน
มันเจ็บเขาบอกเส้นเอ็นอักเสบเขาบอก
ครับ ครับพี่ดูแลดูแลพี่อ้อยยังไงฮะวันวันหนึ่งก็ส่งมันชีวิตประจำวันเป็นยังไงเนี่ย
ก็การอื่นเขาไม่คล่องตัวแบบแต่ก่อน
ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ได้ได้
ได้
ทำอาหารทำครัวทำอะไรได้หมด
มันยืนนานไม่ได้
ยืนนานไม่ได้อ๋อจะปวดลงขาเลย ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นกรณีที่โรคร้ายก็คือตัวมะเร็งเนี่ยมันกินกินทุกอย่างในร่างกายนะครับณวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้ความหวังกำลังใจก็คือเรื่องของหยูกยาสมุนไพรมันทำให้ร่างกายเราต่อสู้และผ่านโรคนี้ได้ มันอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธา สิ่งหนึ่งก็คือเมื่อเรารับสมุนไพรใบยาเนี่ย เราต้องกินจริงมันจะหวานจะขมจะเปรี้ยวจะรสชาติไหนมันไม่ใช่ยาพิษเราต้องกินพอกินแล้วมันสามารถจะสร้างร่างร่างกายภูมิต้านทานเราได้ครับถ้ากินยาคือรักษาแต่ถ้ากินสมุนไพรคือสร้างให้ร่างกายเราสู้กับโรคได้นี่มันอาจจะเป็นโรคเจ้ากรรมนายเวรโรคที่มันติดค้างอะไรไว้นะครับกรรมพันธุ์โดยปกติแล้วไม่มีดังนั้นในวันนี้มาพบหลวงพ่อแล้วมีกำลังใจไหมครับพี่อ้อย
ก็เมื่อกี้ได้ยินหลวงพ่อบอกหายละ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
นั่นไงอันนี้คือคำว่าหายแต่ว่าพี่ต้องจริงจังนะ
จังๆไม่งั้นไม่มานะ
พี่ต้อง พี่พี่ต้องบอกกล่าวกับหลวงปู่ชีวกโกมารภัจจ์เป็นเจ้าตำรับเรื่องของสมุนไพรเรานึกถึงย้อนไปสองร้อยปีสามร้อยปีที่แล้วโรงพยาบาลไม่มีเลย
ค่ะ
แต่ทำไมเขาหายจากโรคภัยไข้เจ็บเพราะนั่นคือตัวสมุนไพร นะครับดังนั้นวันนี้พี่อ้อยเบอร์มีเบอร์โทรศัพท์ไหมเราจะติดตาม
มีค่ะมี
ดู เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่หกเก้า
สี่หกเก้า
ห้าหกเก้าสี่
ห้าหกเก้าสี่นะครับได้เดินทางมาจากกรุงเทพทราบข่าวจากไหนครับ
จากนี้
อ๋อดูรายการทีวี
แล้วเพื่อนอ่าแล้วค่ะแล้วเพื่อนเขาบอกมาแล้วเพื่อนโทรมาให้แต่รอเพื่อนเพื่อนไม่นั่นสักทีก็เลย
มาเลยเองเลย
มาเองเลยกดเข้าไปดูแล้วก็ดูเมื่อวานดูเนี่ยรายการที่ที่คุณสหรัฐกับน้องแล้วก็หลวงพ่อ
ดูใน น้องเตยใช่ไหม อ่า
ก็เลยกดกดแล้วก็แท็บหน้าจอแท็บหน้าจอ
อ๋อแคปหน้าจอมาเลย
มาเลยไม่ไม่คือไม่โทรถามเลย
อ๋อมุ่งมั่นเลย
บอกว่าถ้าบารมีมีจริงขอให้เจอหลวงพ่อ
โอ้โห
เรา search ดู Google เส้นทางก็สอบถามกันมา
ขอให้เจอหลวงพ่อ
สุดยอดเลยครับ
ถ้าบารมีมีถึงแล้วหายขอให้เจอหลวงพ่อค่ะ
สาธุสาธุเลยขอให้พี่อ้อยแล้วนะพี่อ้อยหลุดพ้นจากโรคนี้สักทีนะครับแล้ววันนี้
สาธุสาธุค่ะ
มาบนบานศาลกล่าวต่อหน้าหลวงปู่ชีวกกุมารพัฒน์แล้วขอให้โรคภัยไข้เจ็บทิ้งไว้ตรงนี้นะไม่ต้องเอากลับไปนะ
ค่ะค่ะไม่เอาไม่เอาไปค่ะสาธุเส้น